ฉันชื่อบี คนที่มีความรัก หรือถ้ารักกันจริง คู่นั้นเขาจะผมร่วงจนหัวล้าน
อุ๊ยตัวเอง คุณคงรักผมมากสินะดูสิ ผมคุณร่วงอีกแล้ว
จริงเหรอคะ ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณครับ ไปดูฟอลลี่กัน
ทำไมฉันกับแฟนถึงไม่หัวล้านนะ
อุ๊ยผมฉันร่วงสักทีอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ แปลว่า แฟนฉันกำลังจะขอฉันแต่งงานแล้วสินะ นี่บี เธอก็มีแฟนแล้วนี่ทำไมผมเธอยังเยอะอยู่เลยอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแฟนเธอไม่ได้รักเธอจริงอ่ะ
ฉันแน่ใจว่าบาสเขารักฉัน
ไปเธอ ตี เธอช่วยบอกหน่อย เข้าหลัง เข้าเลยเธอ เข้าเอ้ยชนะแล้ว เย้ <laughs> เก่งมาก เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณรักผมจริงเนี่ย ผมคุณต้องร่วงจนล้านสิ แต่นี่อะไร แม้แต่เส้นเดียวมันยังไม่ร่วงให้ผมเลย แปลว่าคุณไม่ได้รักผมอย่างแท้จริงนี่บี
ไม่จริงนะบาส ฉันรักคุณจริงๆนะ
ผมไม่เชื่อคำพูดของคุณหรอก ผมเชื่อเส้นผม ที่ร่วงของคุณต่างหาก
ฉันรักบาสจากใจจริงนะ แต่ ทำไมผมฉันถึงไม่ร่วงเลยนะ
โอ๊ย เลิกเพ้อสักทีเหอะ แกสองคนไม่ได้รักกัน แค่นั้นก็คือจบ มาเดี๋ยวฉันหวีผมให้แกเอง
นี่เธอ ทำไมถึงเอาหวีของเธอมาหวีผมให้กับฉัน หวีอ่ะเขาห้ามใช้ด้วยกัน ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ต่อให้คนรักกันมากแค่ไหนอ่ะ ผมก็ไม่มีวันร่วงหรอก
มารู้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว เพราะว่าฉันใช้หวีของฉัน หวีผมให้แกตลอดที่คบกับบาสยังไงล่ะ
น้ำ เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ยังต้องถามอีกเหรอ ก็เพราะว่าฉันชอบบาสยังไงล่ะ ชอบมาก่อนเธออีก แต่บาสอะชอบเธอไม่ใช่ฉัน แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนเนี้ยเธอสองคนก็เลิกกันละ และคนที่คบบาสต่อก็คือฉัน
บาสจริงๆแล้วที่ผมฉันไม่ร่วงอ่ะ มันเป็นเพราะน้ำอ่ะตั้งใจทำให้เราเลิกกันนะ ฉันรักคุณจริงๆนะบาสคุณต้องเชื่อฉัน
นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอบี เห็นไหมว่ามันไม่ร่วงเนี่ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผมไม่ได้รักคุณไง
มันก็จริงแหละ ถ้าบาสรักฉันจริง ผมของเขาก็ต้องร่วงสิ ยกเว้นแต่ว่า เขาจะป่วย
ผมป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จริงๆแล้ว ผมไม่เคยมีผมตั้งแต่แรก
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ